สวัสดีครับอยู่กับผม
เอ๊ะอะไรนี่ โอ้โห
ฟูจิ Channel ครับผมวันนี้
โอ้
เรามีแบบ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปนะครับ
โอ้
กับน้องสุพรรษานะครับ แต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องฝากกดติดตามด้วยนะครับ
<laughs> ช่องอะไรนะครับ
Fuji Channel นะครับ
โอ้ Fuji Channel
ครับ
แล้วถ้าเปิดคลิปเขาเรียกท่าอะไรครับ
จะมา ถ้าสปุยครับ
สปุยแปลว่าอะไร
ไม่มีความหมายครับ
โอ้เมื่อกี้ดูไม่ทันขออีกทีนึงได้ไหม FC ดูไม่ทันเลยขอแบบชัดๆอ่ะ เดี๋ยวเรามา
ครับผม
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้สุพรรณษาจะไม่ตื่นหมดเล่นอย่างนี้นะ ฮะ
ตื่นแล้วครับ
นั่น ไม่ตื่นยังไงลองเรียกแล้วนั่น ไหนลองเรียกสาสิ
สา สา สาสา
ไม่ได้ยินเสียง <laughs>
ไม่ได้ยินเลยครับ
แล้วจะทำอะไรวันนี้
ก็พี่ฟิล์มก็ไปโรงเรียนแล้วครับก็เหลือแต่ผมครับ ก็จะพาน้องสุพรรษาครับไปออกกำลังกายวิ่งเล่นแถวนี้แหละครับ
โอ้
ฟิล์มก็ไปโรงเรียนได้2 วันแล้วครับ
จะพาสาวิ่งเล่นเนาะ
ครับ
พี่ฟิล์มเข้าไปโรงเรียนกว่าจะถึงเสาร์อาทิตย์ ใช่ไหม
ครับ ไม่รู้ว่าสุพรรษาจะคิดถึงขนาดไหนครับ
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนอื่นครับเราต้องเติมพลังก่อนครับ
เติมพลังอะไรครับผม
น้ำโค้กครับ
โอ้เติมพลังน้ำโค้กอีก ชอบกินเหรอ
ครับ
เย็นไหมล่ะ
เย็น
มีการเติมพลังน้ำโค้กอีก
ซื่อ
แซ่บไหมครับ
นะครับ
แซ่บไหม
สุดยอดครับ ไปครับ
ไปเลยเหรอครับ
ตามมาครับ
โอเคครับ
เอา
พี่ฟิล์มไปโรงเรียน วันนี้สุพรรษาจะเล่นกับพี่จิ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ใจร้อนครับใจร้อน
วัยรุ่นใจร้อนอย่างนี้แหละ
รอได้เอา
อ้าว ไปไหนแล้ว อ้าวไปหาใครนั่นนะไปหาพี่อ้อ
จะเล่นโคนกับพี่โอหรือเปล่าครับ
โอ้ ฮะ
จะเล่นโคนกับพี่โอ
โอ้อยากไปเล่นกับพี่อ้อ เอาละสิ ไปถูพี่อ้อใหญ่เลย
ผมว่าอยู่ครับปกตินี่ไม่ค่อยมาเล่นกับพี่โอนะครั วันนี้มีโคลนครับ
อ๋ออยากเล่นโคลน
สงสัยจะเป็น
ปล่อยให้เล่นทั้งสามเชือกเลยไหม
เอาเลยไหมครับ
ฮะ
เอาเลยไหมครับ
เขาจะเล่นด้วยกันไหมล่ะ
ผมว่าน่าจะเล่นครับ
ไม่หาพี่สาว มาหาพี่ต้นอ้อ
พี่ต้นอ้อก็เล่นโคลนใหญ่เลย
ไปวิ่งเล่นกันก็ได้มั้ง หรือยังไงแล้วแต่
วิ่งเล่นก่อนก็ได้ ภาษาปะไม่ใช่มาเล่น มาเล่นปะ มานี่มานี่มานี่ปะ มา ฮะ ปะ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 มานี่ ฮะ มาเร็วมามา
อยากเล่นกับพี่ต้นอ้อก่อนเหรอ
ขาดใจครับ ดูครับเดินมาก็ถอยหลังครับ
เอาเขาอยากเล่นก็เล่นเอา
ครับผมก็ไปก่อนเนาะ เอาเก่งปุ้ยมุ้ยครับ
น่ารักจังเลยครับ ดูครับอยากเล่นกับพี่
น่ารักกว่าครับ
อยากเล่นกับพี่ต้นอ้อ อะ
มานี่มานี่มานี่ทางนี้
เดินไปทางนู้นเลยไหมเดินไปทางบ้านตาเลย
ปะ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  ปะไปวิ่งกับปะ เดินหนีเลยครับ ฮะ มาแล้วมา ไปครับ
ไปแล้วครับผม เอาไปแล้วเหรอ
ครับ
โอ้ไปแล้วครับ
มานี่มานี่มานี่ โอ้ตรงนี้ก็มีโคลนอีกแล้วครับแต่จะติดโคลนตรงนี้อีกแล้วนี่ เฮ้ยต้นกล้วย ไม่เอาไม่เอาปะ นั่นนั่น มาเร็วมามามา มาวิ่งมา
ไปกับพี่จิเด้อ พี่จิพาไปวิ่งเล่นแล้วนั่น ไปแล้วโอ้ โอ้
มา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 
ไปกับพี่จิไป
ปะ
ฮ่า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 
เฮ้ย
เออเออเออ
มา เนี่ย เฮ้ยไม่มา
จะไปพอซิกเรื่องนะ
ก็นี่ตามอยู่นะครับ นี่เลย
อ๋อยังไง ไปแล้วครับวิ่งตามพี่จิไปแล้ว
มา มามา
ไปแล้วครับไปตามพี่จิแล้ว
ไม่ค่อยเล่นได้บ่
ฮะ
ไม่ค่อยเล่นได้บ่
เล่นได้อยู่ ได้อยู่นะ โอ้ไปแล้วครับไปแล้ว พี่จิพาไปวิ่งเล่นทางไหนเนี่ยโอ้ โอ้พี่จิพาวิ่ง พี่ฟิล์มไปโรงเรียนหลายวันครับ กว่าจะถึงเสาร์อาทิตย์ ไปกับพี่จิแล้วโอ้ กินยาก่อนพี่จิโอ้ เสียงใครนี่ เสียอาจารย์เอบอกดีให้สุพรรณษาจัดการซะหน่อย ไปหาอาจารย์เอสิ เฮ้ย
วันนี้ได้ยินเสียงนางอีไม่ได้ครับ
อาจารย์เอมีกล้วยให้กินเหรอ ไปจัดการเลยสุพรรณษา
อะไร
จัดการอาจารย์เอนะ
ไปไหน
ฮ่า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 มาแล้วมาแล้ว เอามากลับมา มาสุพรรณษามาแล้ว โอ้
ไปไหน
โน่นโน่นอาจารย์เอมากินอันนี้เร็ว มากินเร็ว นี่มากินกล้วยตรงนี้นี่มา นี่อาจารย์เออยู่นี่ โอ้ มาตามหาอาจารย์เอแล้วเอ้าอาจารย์เอมีอะไรให้กินไหม เอา กินอะไรกับอาจารย์เอนี่ เดินตามอาจารย์เอ <laughs> จะไปนอนกับอาจารย์เอเหรอ <laughs> จะไปนอนกับอาจารย์เอเหรอ
อะไร
ไปหาพี่ต้นอ้อไป
ไปเล่นกับพี่ต้นอ้อเลยไป
หาพี่ต้นอ้อด้วยไปกับพี่จิไป
เล่นกับนางอีมากกว่าครับ
ไม่ยอมไม่ยอม ไปกับอาจารย์เอแล้วอาจารย์เอไปไหน <laughs> อาจารย์เอไปไหนอาจารย์เอไปไหนอาจารย์เอไปไหนไปไหน อาจารย์เอไปไหน นะอาจารย์เอ วิ่งตามอาจารย์เอ ไปเลยอยากเยอะไอ้หน่อยอาจารย์เอเรียก เอ้าอาจารย์เอมีอะไรนี่ถึงอยากไปหาอาจารย์เอนี่ ฮะ อาจารย์เอมีอะไรถึงอยากไปหาอาจารย์เอนักหนานี่ <laughs>
ตำราเลย <laughs>
เอา จานเอมีอะไรถึงอยากไปหาจานเอนี่
เอ๊ะนี่เล่นไม่ได้
นั่งอยู่ไว้นั่งไว้ฟิล์ม ฟิล์มเยอะฟิล์มเยอะ
เฟรมมาวันนี้
ฟิล์ม ไอ้นั่งกินแล้ว ฟิล์มฟิล์มมาแล้วฟิล์ม ฟิล์มมา เอาเรียกฟิล์มแล้ว
เฟรมวันนี้ก่อนมาถ่ายคลิปก่อน เฟรม
พี่ฟิล์มมาแล้วนี่พี่ฟิล์มมาแล้วฟิล์มเอ้ย ฟิล์มมาฟิล์มมาฟิล์ม นางเอ้ยนางมาเร็วฟิล์มมา
เฟรมวันนี้ก่อน
เจวิ่งไปเรียกพี่ฟิล์มเร็ว
เฟรม
ฟิล์มมาแล้วฟิล์ม ฟิล์มมาฟิล์ม เอาแล้วได้ยินเสียงพี่ฟิล์มครับ ได้ยินเสียงพี่ฟิล์ม เหลือเชื่อมากเลย
เฟรม
พี่ฟิล์มมาแล้วนั่นไปแล้วโอ้พี่ฟิล์มมาแล้วโอ้ โอ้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 พี่ฟิล์มมาแล้วพี่ฟิล์มอยู่ไหน พี่ฟิล์มอยู่ไหน พี่ฟิล์มอยู่ไหน โน่นโน่นโน่นพี่ฟิล์มอยู่ทางนู้นโอ้โอ้ พี่ฟิล์มมาแล้วพี่ฟิล์มมาแล้วโอ้ โอ้ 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 โอ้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  โอ้
เฟรม
<laughs> พอแล้วพอแล้วโอเค
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอเคครับผม